เด็กติ่ง
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในช่อง BREDOM นะครับ และเราอยู่กันในช่วงเด็กติง และวันนี้เราก็จะมา reaction babymonster นะครับ ก็คือเป็นงานปลายปีนะครับ เป็นงาน gayo daejeon นะครับผม ก็งานจัดไปเมื่อวันที่ 25 ธันวานะครับ เป็นวันคริสต์มาสนั่นเอง เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา reaction กันเลยนะครับ ไปดูกันดีกว่า ไปกัน มาแล้ว โอ้โห เอ้ย ดนตรีแบบ ดนตรีดีมาก มีการให้แฟนคลับนะครับ ดีมากอ่ะ อุ้ย ชิกิต้าสวยมาก เอ้ย อายอนมาแล้ว คือชอบดนตรีมาก มันแบบเหมือนดนตรีสดอะ รุกา โอ้โห อาสาสวยมาก อารูรา อุ้ย แพรมาแล้ว แพรสวยมาก อารามิ เอ้ย เป็นท่าเต้นใหม่อ่ะ เอ้ย เป็นท่าเต้นใหม่ ดนตรีใหม่ด้วย โห ท่าเต้นดีมาก อาสาแรป โอ้โห ช็อต โอ้โห ช็อตนั้นเมื่อกี้ อึ้งช็อตเมื่อกี้มาก ชิกิต้า แพรมาแล้ว คือวันนี้รามิคือสวยมากๆเลยอะ สีผมมันแบบออกสีชมพูอะสวยมาก อายอน โห อายอนสวยมาก นี่เป็นท่าเต้นแบบ จริงๆนะครับ โห ดีมาก โหมาแล้วมาแล้ว ท่อนไฮโน้ตมาแล้ว โห ไฮโน้ตดีมากอะ โห โห จบไปแล้วนะครับ ก็นี่ก็คือการแบบ reaction งาน gayo daejeon ที่babymonster ได้ไปออกนะครับ ก็คือแบบ มันแบบดีมากๆเลย คืออยากให้ YG แบบส่ง babymonster แบบออกงานบ้างอะ คือแบบว่า มีการเพิ่มท่าเต้นใหม่ แล้วก็ ดนตรีใหม่ แล้วก็คือแบบมันดีมากๆเลย ก็แบบ ขอเถอะ YG ก็คือ อยากให้ออกงานแบบพวกนี้บ่อยๆอะเพราะว่าแบบ คือเด็กๆของ YG เนี่ยคือดีมากๆจริงๆเลยก็คือแบบ ร้องสุดแบบดีมากๆอะ และนี่ก็เป็นการ reaction งาน gayo daejeon ที่ babymonster ได้ไปออกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายไปแล้ว